โอเคนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ L E O O P C H วันนี้ก็คือเหมือนเดิม เดิมทุกอย่างแหละ โอเคมาเดี๋ยว เออกด กด เออ อะไร กด เอิม สบาย เอาค้างค้างค้าง เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โอ้โอ้ยย่า โอ้ยบินโอ้โหโอ้ย เออ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยเออ เอาใหม่เอาใหม่ เออ เอาใหม่เอาใหม่ Yes เอานั่นเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ เอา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 ขึ้นรัวเลยขึ้นรัวเลย เอาเอาเอาเป็นไรอ่ะอ่ะเก็บให้เอาเอา เป็นไงขึ้นรัวเลยเออ เออด่านพ่อลูก โอ้ย go go let's go ย่ากระจกไม่แพ้ใครอยู่แล้ว เออหนาหนาเอ้ยกดผิดกดผิดไม่ได้นาน เออคิดว่าถอยหลังพอแล้วพอแล้วพอแล้วเฮ้ยไว้พอแล้ว เอาใหม่เอออีกแล้วอีกแล้ว เดี๋ยวพุ่งไม่หยุดเอออันนี้หยุด เอออันนี้แหละของจริงเออของจริงของจริงของจริง เออ Let's go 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 ได้แค่นี้ Let's ว้า โอ้โหเร็ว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 ฮ่าเฮ้ยแขนแขนแขนหลุดละ ย่อสปีด ได้แค่นี้ ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ถึงเลเวลหนึ่งอุ้ยแล้วก็เดินหน้าเต็มกำลัง ทำไมลงท้ายงั้น เดินหน้าเต็มกำลัง โอเค เออ อืม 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 หัวจนเหมือนปากวะ อืม หัวใจตรงนี้ อ่ะกับ กดอะไรวะ ไปดูรูป กดอะไรวะ คอนโทรลปะ ไม่ อ๋อ นี่ไงตัวซี หัวขาด แต่พ่อ หัวใจ หลุด โอ้ย ตาย พอเลิก เอ้ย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  อืม เอาคุณลุงตัวไหน เอานี่กัน นะ รู้แล้วทำไง แล้วก็มีที่ลงตรงนี้จะกัน เอ้ยเอ้ยลงรีบลงรีบลง ผมปวดหัวเลย อืมต้องช้าอ๋อ เอ้ย นึกว่าจะบินได้ลืมไป มันพุ่งไปข้างหน้านี่หว่า อ่า จะผ่านไปไหมเนี่ย อีกครั้งเดียวนะไม่ผ่านเลย เฮ้ย เฮ้ยโอเคเลิก อีกแล้ว อ่ะคุณลองไขดาวมั่ง เอ้ย เอ้ย เอ้ยอีกแล้วไอ้ระเบิดนี่ไม่ชอบหนูชอบระเบิดเอาไปเลยวะเออ เออเอาใหม่เอาใหม่โอ้เพื่อสัตว์เต็มเลย ไม่ชอบระเบิดขอบอกว่าไม่ชอบ เอ้ยไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ หัวขาดเหมือนกันแต่เด็ก แต่เด็กขาดทั้งตัวเลยไม่เอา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  เออตรงนู้นแหละตรงนู้นแหละเออ มาเป็นเบอร์รี่คริสต์มาสเลย เฮ้ยมันตุ๊กตากิ้งล้มยังไงเนี่ย อ่ะก็เป็นศีรษะของเขาด้วย อืมผ่านละอ๋อ เอออันนี้กัน เอ้ยเฮ้ยด่านเดิมนี่หว่า ไม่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 ซ้ำไม่ซ้ำ เบอร์รี่เออเอานี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวเข้าเบอร์รี่ โอเคเดี๋ยวท่านผู้ชมผมกินน้ำไปนะครับดูไปเรื่อยๆ โอเคมาต่อกันเลยนะครับโอเคโอเคมานะ มาเลยมาเลยมาเลย เบอร์รี่คริสต์มาส อีกแล้วอันนี้สองคูณสองเลยคูณสองเออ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 คูณสองเลยไม่เอาไม่เอา ฮะ อะ ผ่านได้ไง ฮะ กูตายนะเว้ยผ่านได้ไงวะ มาอีกสักประมาณ สามด่านแล้วกันเอาด่านนี้ก่อนเออเหมือนจะดุนั่นไปแล้วเอาด่านนี้กัน เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาระเบิดไม่เอาระเบิดเออ เอ้ย อันนี้พอเลย ระเบิดเจอมาเยอะแล้ว เอาละกระโจด กระโดดไปกระโจดเออฮะ ติด ลงยังไง เฮ้ย ชีพชีพ ผ่านไปหนึ่งนาที ยังลงไม่ได้ ช่างแต่นี้ ถือว่าผ่านไปนะ ด่านสุดท้ายมาจะใกล้หมดเวลาแล้ว ยังนี่หวะงั้นเล่นอีกสองด่าน ด่านนี้กับด่านนี้แล้วกัน เอ้ย โอ้โห เอาใหม่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายเอ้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 ย พอ อีกด่านนึง โอ้ เฮ้ย โอ้ double jump เลยทีเดียว เฮ้ยอีกแล้ว เฮ้ย double jump อีกแล้ว เออจะออกไหมเนี่ยลืมตัวไปหน่อย ทำไมต้องไปติดตรงนั้นด้วยเนี่ย จะใกล้หมดเวลาแล้วจะใกล้หมดแล้วอ่ะ โอเคงั้นขอกราบสวัสดีนะครับบ๊ายบาย อู้บ๊ายบาย